สวัสดีครับ แนะนำการใช้งานเครื่องซีลสูญญากาศรุ่น NF นะครับ ที่ลูกค้าจะได้ไปในกล่องนะ มีตัวนี้สายยางดูดอากาศใช้กับขวดแก้วขวดโหลนะ ถ้าเกิดใช้กับถุง อันนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เก็บไว้ได้เลย มีแถมถุงม้วนยาว 5 เมตร 1 ม้วน แล้วก็มีถุงแพ็คด้วยนะครับ ประมาณ 10 ใบ 1 แพ็ค ตัวเครื่องทำงานยังไงบ้าง ตัวปุ่มแรกนะครับ ปุ่มดูดลมอย่างเดียว ปุ่มนี้ปุ่มซีลปิดปากถุงอย่างเดียวนะครับ อีกปุ่มนี้เป็นปุ่มเลือกโหมดอาหารว่าจะเอาเปียกหรือแห้งหรือมีน้ำนะครับ กดตรงนี้สลับไปสลับมาเนี่ย ปุ่มนี้เป็นปุ่มอัตโนมัตินะครับ กด 1 ครั้งดูดลมด้วยซีลปิดปากถุงด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือว่า สำหรับ ซีลอาหารที่มีน้ำได้นะครับลูกค้า ในบริเวณแถบ ช่องซีลเนี่ยมันจะมีถาดเก็บน้ำอยู่นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมถอดให้ดู ถ้าเกิดเราซีลอาหารที่มันมีน้ำเนี่ยน้ำจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเกิดมันใกล้เต็มลูกค้าเอาไปเททิ้งนะ ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ผมซีลให้ดูเนาะ อันนี้เป็นไก่นะครับ เดี๋ยวผมเลือกโหมดเป็นอาหารมีน้ำนะ กด ให้มาเป็นตรงตัว M นะครับ ใส่เข้าไปตรงบริเวณช่องดูดอากาศนะครับ ปิดฝากดให้มันล็อกฝานะครับ กดปุ่มอัตโนมัติ 1 ครั้งปุ่มนี้นะครับ รอเครื่องทำการปิดปากถุงสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไฟปุ่มนี้ดับเมื่อไหร่ เปิดฝาได้เลย แบบนี้คือเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มปลดล็อกนะครับ ซ้ายขวาเปิดฝาขึ้นมานะครับ รุ่นนี้แถบซีลจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัว NS นะครับ 4.7 มิลนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวทำอาหาร